ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐมนุษย์ผู้มีใจอันเป็นกุศล ผู้มีจิตใจแห่งความ ปรารถนาที่จะสร้างบุญ และสร้างกุศลให้กับตนเองและปรารถนา ที่จะได้อุทิศผลบุญไปยังบรรดาเพื่อนมนุษย์ และเพื่อนสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ดีเกี่ยวข้องกันมาโดยตรงและทางอ้อม โดยการระลึกถึงพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าที่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายเพื่อได้แสดงถึงความเคารพความศรัทธา และเป็นการกระทำที่เรียกว่าเป็นแหล่งแห่งบุญแห่งกุศลด้วยว่า บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าจะถวายทานถ้าจะทำคุณงามความดีก็จะได้เป็นบุคคลที่สามารถคัดสรรสามารถที่จะคัดกรองได้ทำบุญกับทุกคนทุกสรรพสัตว์ก็ได้บุญแต่การที่ได้บุญก็แตกต่างกันไป ด้วยเหตุว่าบุคคลหลายคนนั้นก็เป็นเพียงแค่ผู้มาเกิดบนโลกใบนี้และเสวยสุขและเป็นผู้หาความสำราญเป็นผู้ไม่ได้ค้นคว้าหาสัจธรรมรวมกระทั่งถึงไม่ได้เป็นผู้มีความเสียสละไม่ได้เป็นผู้ที่ <coughs> ปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย บุคคลประเภทนี้ทำบุญด้วยก็ได้บุญได้กุศลแต่อัตตาและความ <coughs> ที่เป็นบุญเป็นกุศลก็จะมีเพียงน้อยนิดแตกต่างจากบรรดาผู้คนทั้งหลายที่พากันไปทำบุญกับพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นบุคคลอันประเสริฐพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่มีประโยชน์มีแสงสว่างมีความรู้ความเข้าใจให้กับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำตัวให้เป็นแบบอย่างอันประเสริฐอันดีงามได้มีพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อให้เกิดความรู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับบรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายส่วนบรรดาผู้ที่ <coughs> ไม่มีบุญญาธิการรวมกระทั่งถึงไม่มีสติไม่มีปัญญาต้องอาศัยบุคคลอันประเสริฐดังนั้นบุคคลทั้งหลายในอดีตในสมัยพุทธกาลก็จึงพากันไปทำบุญทำกุศลกับพระพุทธเจ้าและเหล่าอริยสาวกทั้งหลายมิใช่รังเกียจมิใช่เป็นการแบ่งชนชั้นวรรณะเขาก็พิจารณากันตามความสามารถและก็ความเป็นประโยชน์ในโลกใบนี้ผู้ใดก็ตามเสวยสุข <coughs> และทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รับ <coughs> แต่ความเจริญได้รับแต่ลาภสักการะได้รับแต่ความ มั่งคั่งร่ำรวยรวมกระทั่งถึงความมั่นคงในชีวิตบุคคลพวกนี้ก็เป็นบุคคลที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายดังนั้นผู้มีปัญญาก็จึงได้แบ่งชนชั้นวรรณะสำหรับการสร้างบุญสร้างกุศลเราทั้งหลายก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดเป็นของมีค่าเป็นของที่ทำให้สัตว์โลกตาสว่างทำให้สัตว์โลกนั้นได้เกิดปัญญาทำให้สัตว์โลกพ้นจากอบายภูมิพ้นจากนรกพ้นจากเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพ้นจากการมาเกิดบนโลกใบนี้ และเป็นมนุษย์ที่มีแต่ความยากลำบากทุกข์ทรมานพิกลพิการมีแต่ปัญญาอันทึบนั่นให้เป็น <coughs> การ ที่ผ่านพ้นจากอุปสรรคและความเดือดร้อนก็เป็นเพราะว่าพระพุทธเจ้าได้อบรมสั่งสอนโดยให้พระธรรมไว้กับบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งที่เจอตัวและไม่เจอตัวทั้งที่มีโอกาสได้พบใกล้ชิดในยุคในสมัย <coughs> ที่พระพุทธองค์ยังมีชีวิตอยู่รวมกระทั่งถึงคำสั่งสอนก็ฝากฝังไว้กับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเพื่อจะได้ถ่ายทอดเพื่อจะได้นำมานำเสนอให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจดังนั้นบุญกุศลที่บรรดาผู้คนที่มีปัญญาก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องคัดกรองและก็ทำตามโอกาสบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ถือเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญาได้ทำในสิ่งที่ประเสริฐเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยอานิสงส์ด้วยความตั้งใจของญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำบุญนี้แท้ที่จริงแล้วก็เป็นไปเพื่อการพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองนั้นก็พัฒนาไปสู่ความเป็นผู้มีจิตใจอันเข้มแข็งจิตใจอันเป็น <coughs> กุบุญเป็นกุศลจิตใจที่มีแต่ความมุ่งมั่นตั้งอยู่ในคุณงามความดีและเป็นบุคคลที่จะเข้าถึงปัญญาอันสูงสุดเราทั้งหลายต้องอยู่บนโลกใบนี้โดยรวมแล้วเราก็จะต้องอยู่ด้วยความยากลำบากหากเราไม่ได้เป็นบุคคลที่ทำตัวให้ได้เป็นผู้มีความระมัดระวังไม่เป็นผู้สำรวมกายวาจาใจไม่เป็นผู้สำรวมอายตนะทั้งหก เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่สำรวมกายวาจาใจก็จึงกลายเป็นการเบียดเบียนการทำให้เกิดความกระทบกระทั่งรวมกระทั่งถึงการทำร้ายทำลายกันเพราะวาจาของมนุษย์นี้เป็นวาจาที่ทิ่มแทงแหลมคมกว่าอาวุธทุกชนิดและเป็นอาวุธที่มองไม่เห็นแต่ฝังลึกและก็เก็บไว้ยาวนานบางคนพูดเพียงแค่คำเดียวจำไปทุกภพทุกชาติจำไปจนวันตายโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทคิดทำร้ายทำลายกันนั่นก็แปลว่าเราไม่ได้ระมัดระวังในการดำรงชีวิตเพราะมนุษย์ของ <coughs> ชีวิตของมนุษย์นั้นประกอบไปด้วยการกระทำทั้ง3อย่างคือกายวาจาและใจหากผู้ใดก็ตามใช้กายโดยได้ไม่ได้พิจารณาไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้เห็นว่าจะมีโทษมีภัยมีคุณใดๆก็จะกลายเป็นผู้ขาดสติทำความเดือดร้อนให้คนอื่นทำความเดือดร้อนให้ตนเองแม้กระทั่งความคิดนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ากรรมเกิด กรรมและ บาปทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดจากกายวาจาและใจดังนั้นมนุษย์ก็มีใจเป็นประธานมีใจเป็นตัวต้นเหตุเราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรก็เกิดจากใจเพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นบุคคลที่จะต้องระมัดระวังอย่าให้มีอกุศลจิตเกิดขึ้น อย่าได้ให้เป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจของกิเลสเราจะต้องเป็นผู้ตั้งตัวตั้งใจไว้ให้เสมอว่าเรานั้น จะมีโอกาสทำผิดพลาดก็เพราะว่าเราเป็นผู้ปล่อยให้ประตูทั้งหกนั้น ได้เปิดอ้าและโดยที่ไม่ได้มีการยับยั้งไม่ได้มีการพิจารณาเราจะโกรธใครเราจะอาฆาตพยาบาทเราจะอิจฉาริษยา เราคิดจะปองร้ายใครก็เกิดจากตาที่เราเห็นหลายคนนั้นได้เห็นภาพที่ไม่พอใจภาพที่ทำให้บาดใจภาพที่ทำให้เกิดความอึดอัดคับแค้นใจเมื่อตาที่เปิดแล้วเห็นภาพกับไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ได้มีความรู้ไม่มีความเข้าใจก็จึงทำให้เกิดการคิดก็จึงทำให้เกิดการปรุงแต่งในที่สุดก็เกิดเป็นอารมณ์และผลักดันออกมาเป็นการกระทำทางกายวาจาใจซึ่งเราก็เป็นกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นบุญและกุศลไม่ว่าจะเป็นบาปและเป็นบุญ หลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดจากลูกตาที่เราเห็นแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดเป็นอกุศลเสียมากกว่าดังนั้นมนุษย์มีหน้าที่จะต้องป้องกันไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นเราจะมองอะไรแล้วเราจะต้องพิจารณาว่าอย่าให้เกิดเป็นบาปเป็นกรรมอย่าให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองอย่าให้เป็นการเริ่มต้นแห่งการสร้างกองกิเลสเพราะอะไรก็ตามถ้าเข้ามาอยู่ในใจเราแล้วก็จะพัฒนาก่อตัวเป็นยิ่งใหญ่เหมือนดังเชื้อโรคกิเลสเล็กน้อยที่เราได้เห็นทำให้เราคุ้นคิดทำให้เรา เป็นผู้ย้ำคิดย้ำทำปรุงแต่งเพิ่มเติมในที่สุดก็จึงผลักดันออกมาเป็นการกระทำเหมือนกับหลายสิ่งข้าวของหลายสิ่งหลายอย่างนั้นแท้จริงก็ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ที่มนุษย์ประดิษฐ์ประดอยสร้างขึ้นมาแต่เป็นเพราะความคิดจากความคิดก็ผลักดันมาเป็นการกระทำด้วยการกระทำนั้นก็จึงออกมาเป็นข้าวของบางคนก็ออกมาเป็นของที่ดีของที่ประเสริฐบางคนก็ออกมาเป็นของร้ายของที่ทำร้ายของที่เกิดความ เดือดร้อนเสียหายดังนั้นก็เกิดจากตานี่ก็เป็นอายตนะที่พระพุทธเจ้าได้บอกได้กล่าวได้สั่งสอนอบรมให้กับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายหรือผู้ประพฤติปฏิบัติจงระวังอายตนะทั้งหกอันมีตาเราจะต้องเดือดร้อนเพราะตาหากเราใช้ตาไม่เป็นเราจะรับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่ในใจหลายคนนั้นต้องเสียคนเสียหายเป็นเพราะตาไปมองในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลตาไปจดจำในสิ่งที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนทำให้เกิดความ อ่อนไหวอ่อนแอทำให้เกิดความพลาดพลั้งเสียหายนั่นก็เป็นเพราะว่าตาไม่มีสติไม่มีปัญญารวมกระทั่งถึงเราก็มีอายตนะที่นอกจากตาแล้วก็มีหู หูนั้นก็เป็นหูที่เราจะต้อง <coughs> รับฟังเรื่องราวต่างๆมนุษย์นั้นบางคนก็ชอบฟังแต่สิ่งที่เสียหายสิ่งที่ทำให้เกิดกองกิเลสทำในสิ่งที่หมงไหลมัวเมาเพลิดเพลินและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำในฟังในสิ่งที่เป็นอกุศลการที่คิดร้ายทำร้ายนินทาว่าร้ายเราก็ชอบเราก็เป็นบุคคลที่ช่วย <coughs> จะพยายามหาฟังในสิ่งที่จะจำหนิติเตียนผู้อื่นจะทำให้คนอื่นเขา ตกต่ำเสียหายเพราะเราปลูกฝังกันมาว่าความดีเราก็ไม่อยากจะสนใจไม่อยากจะใส่ใจแต่ความไม่ดีของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องน่าสนใจเป็นเรื่องน่าศึกษาเป็นเรื่องที่เราอยากติดตามเป็นเพราะว่าอารมณ์ของเรานั้นไม่สามารถที่จะควบคุมได้มนุษย์จึงสร้างเวรสร้างกรรมจากการที่ได้ฟังเมื่อฟังแล้วก็ไม่ได้พิจารณาไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีผลไม่ได้มีหลักฐานเที่ยวตัดสินพิพากษาคนนั้นคนนี้ไปจากการที่ได้ฟังทั้งที่เรื่องบางเรื่องก็อาจจะไม่จริงเรื่องบางเรื่องยังมีเรื่องซับซ้อนที่เราจะต้องทำความเข้าใจจะต้องใช้การเวลาแต่เมื่อจากเราได้ฟังแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้รีบตัดสินกลัวว่าจะเป็นผู้ <coughs> ไม่ทันสมัยก็จึงเป็นผู้พิพากษาผู้คนทั้งหลายเวรกรรมก็จะเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ไม่ระมัดระวังในการใช้หูดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ที่เตือนตนเองไว้เสมออย่าได้ก่อกรรมทำเข็ญอย่าได้เป็นผู้ขาดสติในการใช้หูเราจะต้องฟังด้วยใจที่เป็นกลางเราจะต้องฟังด้วยเหตุด้วยผลเราต้องมีจิตใจที่หนักแน่นมิฉะนั้นคำพูดคำจาของคนบางคนนั้นก็เป็นไปเพื่อการยุแยงเป็นไปเพื่อการทำร้ายเป็นเพื่อการมัวเมาหลงไหลเพลิดเพลินกาย เป็นการทำให้เราหลงผิดเข้าใจผิดหลงทางเหมือนกับคนที่กำลังหลอกลวงเรามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงใช้ตาใช้หูให้เขาจูงจมูกไปตลอดทุกทิศทุกทางไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ได้พิจารณาคนที่นำเสนอข่าวสารทั้งหลายทั้งปวงนั้นเขาก็ต้องมีเจตนาการที่จะมานำเสนอโดยไม่มีเจตนานั้นคงไม่มีใครที่อยากจะทำเพื่อที่จะให้เรานั้นคล้อยตามเมื่อคล้อยตามเขาจึงชักจูงเราก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องหลงทางและจะต้องทำตามเมื่อทำตามเราก็จึงเป็นเครื่องมือมนุษย์ทั้งหลายก็จึงเป็นเครื่องมือสำหรับบรรดาผู้ที่มีอวิชชาผู้ที่มีเล่ห์กลผู้ที่มีความปรารถนาเลวร้ายมันนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังสื่อทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามาอยู่ในตาอย่าได้คิดว่าคนมั่งคั่งร่ำรวย <coughs> บริษัทใหญ่โตนั้นจะเป็นคนมีมาตรฐานเพราะเขาก็ยังมีกิเลสเขาก็ยังมีความต้องการเขาก็ยังต้องมีความปรารถนาที่จะใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือที่จะได้ผลักดันไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการนั่นก็แปลว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวังอย่าได้เป็นผู้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งการสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนไกลตัวไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่บริษัทน่าเชื่อถือบริษัทไม่น่าเชื่อถือใดๆก็ตามมันจะต้องมีเรื่องราวผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราจะเป็นผู้เสียหายเราจะต้องเป็นผู้คอยตามหากเราตัดสินใจผิดกรรมที่เรากระทำและเป็นผู้ที่ได้พิพากษาคนอื่นไปแล้วก็จะเป็นกรรมที่เราจะต้องชดใช้ตามลำพังไม่มีใครเข้ามาร่วมกับเราไม่มีใครที่ก็จะมาแบ่งปันความทุกข์จากเราไปได้หลายคนต้องไปติดคุกติดตารางเพราะตาไปมองเห็นและเข้าใจในสิ่งที่เขาชักจูงหูก็ไปได้ยินในสิ่งที่เขากรอกใส่หูตลอดเวลาเพื่อจะให้เราเน้นหลงตามและให้เป็นผู้ที่คอยตามและจะต้องกลายเป็นเครื่องมือบางคนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ก็จึงกลายเป็นผู้ที่สามารถแสดงอาการแห่งความปรารถนาที่จะทำลายโดยที่ขาดสติทั้งเรื่องบางเรื่องก็ไม่เกี่ยวกับเราเรื่องบางเรื่องก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้อง <coughs> ทำให้เกิดความรุนแรงมากมายเสียหายทำให้คนอื่นเขาเกลียดกันด้วยการชักจูงการปอกหูเราก็จึงต้องเป็นผู้มีสติอยู่ในการ ใช้อายตนะทั้งตาทั้งหูรวมกระทั่งถึงผู้ที่มีกิเลสมากมายก็หลงไหลในการกินในการลิ้มรสเราจะต้องเตือนตัวเองว่าหากเราเป็นผู้ชอบใจในรสชาติเราก็จะกลายเป็นผู้ฟุ้งซ่านเมื่อไม่ได้อารมณ์ที่ปรารถนาต้องการแล้วก็จะกลายเป็นคนขุ่นมัวกลายเป็นคนฟุ้งซ่านเป็นคนโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทหลายคนนั้นอาหารการกินไม่ถูกปากถึงกับฆ่ากันตาย ถึงกับทำลายกันถึงกับเป็นผู้ที่จองเวรจองกรรมกันเพียงแค่ได้เสพรสชาติที่ถูกปากถูกใจก็จะกลายเป็นบุคคลที่ <coughs> สามารถทำอะไรก็ได้จะไม่ว่าจะยากลำบากแพงแค่ไหนหรือจะต้องทำให้เกิดความ <coughs> เดือดร้อนต่อบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงก็ยอมทำเพื่อเอามาเสพให้กับ จิตใจและร่างกายของเรานั่นก็แปลว่ามนุษย์ใช้ตาใช้หูใช้ลิ้นที่เป็น <coughs> ประตูแห่งการสร้างเวรสร้างกรรมรวมกระทั่งถึงผู้ที่หลงไหลในกลิ่นทั้งหลายทั้งปวงบางคนนั้นไม่ได้กลิ่นรสชาติไม่ได้กลิ่นไม่ได้สัมผัสก็ไม่มีความรู้สึกใดๆแต่เมื่อได้กลิ่นแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาไม่ได้ไม่รู้เหตุการณ์ไม่รู้ <coughs> สถานการณ์ไม่รู้เวลาอันเหมาะสมไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะทำความเสียหายมากมายเพียงใดมนุษย์ก็จึงตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตาหูจมูก <coughs> ลิ้นรวมกระทั่งถึงกายหลายคนก็ชอบในการสัมผัสการสัมผัสนั้นก็ทำให้เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนานรวมกระทั่งถึงความ <coughs> ผ่อนคลายมนุษย์นั้นชอบความนุ่มความเย็นความสบายความร้อนนั่นก็แปลว่าเราถูกสัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจหากเราไม่ป้องกันเราไม่เป็นผู้ควบคุมในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็อยู่ใต้อำนาจกิเลสเมื่ออยู่ใต้อำนาจกิเลสเราก็จะกลายเป็นคนไม่สามารถเข้าถึงความสงบได้ และบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถึงแม้จะไม่ได้กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่ก็จะมีเรื่องราวที่ผุดโผล่ขึ้นมาทางใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องในปัจจุบันหรือเรื่องในอนาคตเรื่องที่ผุดโผล่ขึ้นมาในใจนั้นก็ทำให้เกิดอารมณ์บางทีเรื่องผ่านไปแล้วไม่รู้กี่สิบปีก็คิดขึ้นมาก็โกรธก็แค้นอยากฆ่าอยากจะทรมานอยากจะทำร้ายทำลายทั้งที่มันก็ยุติไปแล้วแต่ความโกรธความแค้นก็ถูกผุดโผล่ขึ้นมาเพราะความคิด ความอยากความปรารถนากล้าทำผิดกล้าทำบาปกล้าทำในสิ่งที่เสียหายสิบศีลสิบธรรมก็กล้าผิดกฎหมายก็กลายเป็นผู้ที่สามารถทำได้หากความคิดผุดโผล่ขึ้นมาเมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้มีความ ระมัดระวังในอายตนะทั้งหกก็จึงกลายเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมในที่สุดความฟุ้งซ่านก็จะเกิดขึ้นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นจะทำความสงบไม่ได้เมื่อความสงบไม่ได้ก็จะเป็นผู้มีแต่อารมณ์อารมณ์นั้นก็จะทำให้เราตัดสินใจในทางที่ผิดหลายคนต้องเสียหายในชีวิตเพราะมีแต่อารมณ์ไม่ได้มีสติไม่ได้มีปัญญาไม่ได้ไตร่ตรองพิจารณาให้เกิดความเข้าใจให้เกิดความรู้พระพุทธเจ้าก็จึงเตือนเหล่าบรรดาภิกษุสงฆ์และบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายทั้งปวงให้ระวังอายตนะทั้งหกจะต้องเป็นผู้รู้ทันจะต้องเป็นผู้รู้แจ้งจะต้องเป็นผู้กำจัดไม่ให้ก่อเกิดเป็นความคิดให้เกิดเป็น <coughs> ความต้องการหรือเป็นอกุศลใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมแต่ก็เป็นการพอกพูนกิเลสพระพุทธเจ้าก็ให้บรรดาภิกษุสงฆ์ระมัดระวังอย่าได้เพลิดเพลินปล่อยให้ตาไปมองในสิ่งที่ทำให้เกิดความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาสนุกสนานนี่ก็แปลว่า ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สำรวมอายตนะทั้งหกก็จะกลายเป็นผู้มีแต่จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองมีแต่จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญใจมีแต่จิตใจที่ไม่ตั้งมั่นและไม่มีความมั่นคงดังนั้นการบำเพ็ญเพียรจะไม่ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนหากผู้ใดก็ตามในขณะที่ใช้ชีวิตปกตินั้นไม่ระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นก็เป็นคำเตือนที่พระพุทธเจ้าเตือนผู้บำเพ็ญเพียรและผู้ที่ไม่ต้องการที่จะ ทำตัวให้ต้องอยู่ในอบายภูมิหรือจะต้องอยู่ในอกุศลอยู่ในบาปอยู่ในกรรมเหล่านี้เราก็เป็นผู้ที่เข้ารู้แต่แนวทางแห่งการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน ก็จึงเป็นเครื่องที่เราจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาและพระพุทธเจ้าก็ให้วิธีการที่จะทำให้เรานั้นดับความรู้สึกในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำใจเป็นอุเบกขาทำใจเป็นกลางให้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของหลอกลวงทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นของว่างเปล่าเป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ว่าอะไรก็ตามภาพที่เราเห็นนั้นหากเราไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ธรรมะเข้าดับมันก็จะกลายเป็นการก่อตัวฟุ้งซ่านเกิดเป็นการผลักดันให้ออกมาทางกายวาจาใจแต่ถ้าเราใช้ปัญญาก็ไปดับลงว่าที่เราเห็นนั้นก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องที่ มั่นคงตายตัวมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานะไปหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดคุณค่าใดๆหากเราใช้สติใช้ปัญญาเราจะเป็นผู้มีความระมัดระวังจะเป็นผู้ไม่เดือดร้อนไม่เสียหายนี่ก็แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นให้เราได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วยังให้อาวุธสำหรับการป้องกันเราจะต้องเป็นผู้ใช้สติปัญญาในทุกครั้งทุกคราที่เราได้กระทบทางตาทางหูสิ่งที่เขาพูดมานั้นหากเราไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ธรรมะเพื่อจะดับไม่ฉะนั้นอารมณ์แห่งความคิดก็จะพุ่งพล่านเกิดขึ้นทำให้เราจะต้องทำในสิ่งที่เสียหายพระพุทธเจ้าก็ให้เราใช้สติใช้ปัญญาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องของการสมมุติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องไม่จีรังยั่งยืนเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์เป็นเรื่องที่หลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินไม่ได้ก่อให้เกิดปัญญาไม่ได้ก่อให้เกิดแนวทางแห่งการพ้นทุกข์สิ่งใดๆก็ตามที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ให้ทำใจให้เป็นอุเบกขาให้ระลึกไว้เสมอว่าเราจะต้องตายจากโลกนี้ไปไม่มีอะไรเป็นของของเราไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเพื่อนมนุษย์ที่อยู่กับเรานั้นก็เป็นบุคคลธรรมดาที่ยังมีกิเลสก็แสดงออกมาตามความรู้ความเข้าใจรวมกระทั่งถึงพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ก็คือ <coughs> ยังเป็นผู้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสก็จึงมีความโลภความโกรธความหลงผลักดันออกมาเป็นอาการทางกายวาจาใจดังนั้นผู้ที่มีปัญญาก็จะรู้ว่าหลายคนนั้นก็แสดงอาการที่พฤติกรรมดั้งเดิมเขามีกันอยู่เราก็จะต้องทำความเข้าใจปล่อยวางว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเราไม่ต้องไปทึกทักไม่ต้องเอามาเป็น <coughs> สาระสำคัญในชีวิตเพราะทุกคนนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรกับเรามากมายเพราะเราจะต้องอยู่กับการรักษาจิตไม่ให้จิตขุ่นมัวเศร้าหมองเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้นจะต้องเกิดอยู่ตลอดเวลาสำหรับคนที่ ขาดสติในการใช้ตาใช้หูจมูกลิ้นกายและใจเราทั้งหลายเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรานั้นรับอารมณ์ก็มีประตูทั้ง6จงจำไว้ว่าประตูทั้ง6นี้ทำให้เราตกนรกมามากมายและไม่จบไม่สิ้นด้วยตาด้วยหูด้วยจมูกลิ้นกายใจเพราะฉะนั้นอย่าได้ใช้ประตูทั้ง6นี้ทำให้เราจะต้องเดือดร้อนเสียหายจึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังและในทำนองเดียวกันต้องใช้สติใช้ปัญญาว่าสิ่งใดๆที่ควรดูสิ่งใดๆที่ควรฟังที่ทำให้เกิดปัญญาดูแล้วทำให้เกิดกำลังใจสิ่งใดๆที่เราได้สัมผัสแล้วทำให้เราเกิดการ <coughs> เข้มแข็งในจิตใจที่จะเข่นฆ่ากิเลสได้เราก็ควรที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องมือบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงถ้าเป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติมาก็จะต้องรู้ว่า กิเลสไม่ได้มาทางไหนอกุศลไม่ได้มาทางใดมีแต่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะฉะนั้นใครก็ตามป้องกันระมัดระวังประตูทั้ง6นี้ก็ถือเป็นการประพฤติปฏิบัติเป็นการบำเพ็ญเพียรเป็นการข่มจิตข่มใจเป็นการรู้เท่าทันเป็นการใช้ปัญญาและในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ไม่ก่อเวรก่อกรรมไม่ก่อ เชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดใครก็ตามเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดับลงในขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและสิ่งนั้นก็ดับไปแล้วเป็นธรรมดาทั้งเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้ธรรมะง่ายๆสำหรับการป้องกันอายตนะทั้ง6ที่กระทบอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดเวรเกิดกรรมเราจะโกรธใครก็เพราะเขาพูดให้เราได้ยินหรือเขาทำให้เราได้เห็นเราได้รับความเดือดร้อนทางกายเราก็จึงโกรธแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็ดับไปแล้วหากใครมีปัญญาให้มีจิตใจที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานก็ต้องถือว่ามันเป็นวิบากกรรมมันเกิดขึ้นมันก็ดับไปแล้วจะไปเรียกร้องจะไป หาความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่างก็ไม่มีประโยชน์มีแต่การ ต่อความยาวสาวความยืดเหมือนกับบรรดาผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จองล้างจองผลาญอาฆาตพยาบาทกันข้ามภพข้ามชาติทั้งที่เรื่องก็จบไปแล้วชาตินู้นชาตินี้แต่ก็ไม่ยอมจบเพราะมีความฝังใจถูก อารมณ์ต่างๆนั้นคอยผลักดันให้เกิดความเป็นอกุศลเกิดความบาปเกิดการอยากจะทำร้ายเกิดจากการ ที่จะต้อง ก่อตัวแห่งกองกิเลสไม่จบไม่สิ้นนี่ก็แปลว่าใครก็ตามที่ได้รับพระธรรมจากพระพุทธเจ้านำมาประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อเก่าที่อยู่ ในใจอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในพฤติกรรมข้ามภพข้ามชาติมานั้นได้เจริญเติบโตและในเชื้อใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบันก็ไม่ให้เป็นการส่งเสริมเพราะฉะนั้นบรรดาสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงหากไม่มีเชื้อไม่มีอาหารไม่มีอะไรเป็นตัวปัจจัยเขาก็จะฝ่อเขาก็จะไม่เจริญและในที่สุดเขาก็จะตายลงเหมือนกับพระอริยะทั้งหลายพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่ไปประพฤติปฏิบัติเพราะต้องการป้องกันไม่ให้อารมณ์เก่าๆที่มีความผูกพันกับการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสในอดีตชาติผุดโผล่ขึ้นมาด้วยการระมัดระวังด้วยการเจริญสติเมื่อเจริญสติแล้วอารมณ์เก่านั้นก็ไม่พุ่งพล่านและพร้อมที่จะมอดไหม้และก็ดับไปอารมณ์ใหม่ก็ไม่เกิดขึ้นไม่ก่อตัวไม่ทำให้เกิดความอยากไม่ทำให้เกิดความเสียหายไม่ทำให้เกิดอารมณ์แห่ง ความวุ่นวายในจิตใจดังนั้นเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเพียงแค่6ประตูนี้เท่านั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ถือว่าเป็นการระมัดระวังอันเป็น การควบคุมทั้งตัวของเราทั้งกายและใจของเราจงหมดทั้งสิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้บรรดาผู้ที่เจริญสติในเรื่องของธรรมให้เจริญสติให้พิจารณาเรื่องอายตนะทั้งภายนอกภายในให้ได้รู้ตามความเป็นจริงให้เห็นการดับไปเพื่อจะได้ไม่สร้างอวิชชาและไม่ได้สร้างวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเราก็จะกลายเป็นผู้มีจิตอันผ่องใสในที่สุดเราก็จะปิดประตูอบายภูมิจะยุติในการเวียนว่ายตายเกิดจากการป้องกันอายตนะทั้งหกทั้งหมดทั้งสิ้นนี้บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้เข้าถึงการบำเพ็ญเพียรอย่างน้อยก็ได้รู้ได้ฟังจะจดจำได้จดจำไม่ได้ในอนาคตหากมีจิตใจปรารถนาจะพ้นทุกข์ก็จะได้นำมาพิจารณานำมาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติและหากว่าตั้งใจทำจริงๆเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีกิเลสดัง <coughs> ในปัจจุบันและในอนาคตรวมถึงเรื่องราวในอดีตก็จะยุติจบลงไปอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับพรอันประเสริฐได้รู้แจ้งเห็นจริงได้มีการพัฒนาในการบำเพ็ญเพียรได้รับพรจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ได้ประทานพรให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลคนความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายอุปสรรคทั้งหลายให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานครอบครัว ในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญด้วยบารมีด้วยสติด้วยปัญญาด้วยโชคด้วยลาภด้วยปัจจัยสี่ท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้ได้เป็นผู้เข้าถึงโพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องไปตกนรกหมกไหม้เป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ